คือมันทำผิดนะ ตกนรก ถ้ามีตกนรกแท้จริงอย่างนี้ที่นี่เดี๋ยวนี้แล้วไม่ต้องสงสัยตายแล้วก็ไปตกนรกทุกชนิดที่มันจะมี ไอ้นรกคือสวรรค์ต่อตายแล้วไม่ต้องคิดถึงก็ได้ เขาจะทำให้นรก เรื่องนรกเรื่องสวรรค์ที่นี่ให้มันถูกต้องไม่ตกนรกที่นี่มีแต่สวรรค์ที่นี่ ไม่ต้องกลัว ตายแล้วจะไม่ตกนรกจะไล่สวรรค์ นี่สวรรค์อย่างนี้เป็นสวรรค์ที่ พระพุทธเจ้า ตรัสรู้และสอน นรกอย่างนี้สวรรค์อย่างนี้คือที่รู้สึกอยู่ในใจ เกี่ยวกับตาหูจมูกลิ้นกายใจทำผิดก็เป็นนรกตาหูจมูกลิ้นกายใจทำถูกก็เป็นสวรรค์ ท่านเรียกว่าผัสสายตนิกะสักขะ สวรรค์ทางอายตนะ ผัสสายตนิกะนิริยะหรือนรกทางอายตนะ ส่วนนรกที่อยู่ใต้ดินใต้บาดาลนู่นและสวรรค์ที่อยู่บนฟ้าสูงสุดนั่นเขาสอนกันอยู่ก่อนพระพุทธเจ้า ไม่ใช่เรื่องของพุทธศาสนาเพราะว่าเขาสอนกันอยู่ก่อนพระพุทธเจ้า แต่พอพระเจ้าตรัสรู้เกิดขึ้นตรัสรู้ท่านตรัสสอนว่าไอ้นรกนี่ ทางอายตนะเนี่ยผัสสายตนิกะนรกเนี่ยฉันเห็นแล้ว สวรรค์ทางอายตนะนี่ฉันเห็นแล้วท่านตรัสว่าฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้ว มายาทิฏฐาแปลว่าฉันเห็นแล้ว แล้วท่านก็ไม่ไปต่อล้อต่อเถียงไม่ไปยกเลิกไอ้นรกสวรรค์ของพวกโน้นที่เขาเชื่อกันอยู่ก่อน แต่ถ้าจะต้องสอนพวกโน้นท่านก็จะสอนได้เหมือนกันว่าทำอย่างนี้ปฏิบัติอย่างนี้สิไม่ตกนรกทำปฏิบัติอย่างนี้สิได้ขึ้นสวรรค์ แต่ถ้าเป็นนรกสวรรค์ในการตรัสรู้ของท่าน ซึ่งไม่ซ้ำกับนรกของพวกที่เขาสอนอยู่ก่อนมันคืออย่างนี้ ให้ระมัดระวังตาหูจมูกลิ้นกายใจดีๆอย่าให้เกิดผิดพลาดขึ้นมาก็มีสวรรค์ทางอายตนะที่นี่ สวรรค์จริงรู้สึกอยู่จริงรู้ปรากฏอยู่จริงมีอยู่จริง ถ้ามันไม่มีธรรมะมันประมาทมันสะเพร่ามันทำผิดพลาดทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมันก็เกิดความทุกข์ความร้อนใจนี่ก็เป็นนรก ทางอายตนะ เนี่ยจำไว้เป็นคู่เปรียบที่ว่าไอ้นรกใต้ดินสวรรค์บนฟ้าเขาสอนกันอยู่ก่อนพระเจ้าเกิด พระเจ้าท่านก็ไม่คัดค้านไม่ยกเลิกไม่เสียเวลาไม่ไปต่อต้าน แต่ถ้าต้องพูดก็พูดได้เหมือนกันนะว่าปฏิบัติดีก็ไป สวรรค์ปฏิบัติไม่ดีก็ไปนรก แต่บางอย่างอาจจะไม่เหมือนกับที่เขาสอนกันอยู่ก่อนก็ได้ เพราะว่าที่เขาสอนกันอยู่ก่อนบางทีให้บูชายัญหรือให้ทำอะไรอย่างนั้นจึงจะไปสวรรค์อย่างนี้พระพุทธเจ้า ไม่สอน สอนให้ปฏิบัติดี ไปสวรรค์ ไม่ปฏิบัติชั่ว เพื่อไม่ไปนรก แต่ที่สอนชัดเจนที่สุด <laughs> ก็คือ ระวังมีสติ ระวัง เมื่อตาหูจมูกลิ้นกายใจทำหน้าที่ของมันระวังอย่าผิดพลาด ถูกต้องก็พอใจก็เป็นสวรรค์ ถ้าผิดพลาดก็เสียหายก็เป็นนรก เดี๋ยวนี้เรามีสติสัมปชัญญะอยู่ทุกอิริยาบถทุกอิริยาบถทั้งวันทั้งคืนทั้งหลับทั้งตื่น มีสติสัมปชัญญะอยู่มันก็ไม่มีความผิดพลาด เพราะมันจึงเป็นสวรรค์ให้ได้ ทุกวันเรา รู้สึกสรุปบัญชีตอนจะนอนโอ้มันมีแต่ความถูกต้องเป็นสวรรค์พอใจ อย่างนี้ไปจนตลอดชีวิต ไม่ได้เพิ่มอะไรขึ้น การงานทุกอย่างทำอยู่แล้ว งานเพื่อเลี้ยงชีวิตใส่ปากใส่ท้องก็ทำอยู่แล้ว งานเพื่อสุขภาพอนามัยก็ทำอยู่แล้ว งานเพื่อสังคมที่ถูกต้องก็ทำอยู่แล้ว มันมีอยู่แต่ว่าทำงานไหนทำงานชนิดไหนในระยะไหนในขั้นตอนไหน มีสติสัมปชัญญะทำแล้วมันก็ถูกต้องถูกต้องปฏิบัติธรรมะไปเลย เป็นการปฏิบัติธรรมะไปเลย การกินการนอนการอาบการถ่ายของคนโง่มันก็เป็นหน้าที่ของคนโง่ทำด้วยความจำเป็นไม่ได้เอาใจใส่ว่าจะทำให้ดีถูกต้องอย่างไรนะเป็นเรื่องคนโง่ แต่ถ้าเรื่องคนฉลาดรู้ธรรมะมันก็ทำให้เป็นธรรมะ การกินการนอนการอาบการถ่ายการทุกอย่างนะ แม้ที่สุดแต่ว่ามันคันขึ้นมา ก็จะต้องเกามันก็เป็นหน้าที่จะต้องเกา แต่ว่าเกาด้วยสติสัมปชัญญะว่าทำหน้าที่ที่ถูกต้องที่ควรทำอย่าเกาด้วยความโมโหโทโส นี่หน้าที่ที่น้อยที่สุดที่ว่าคันแล้วก็ต้องเกา มันก็ขอให้ทำด้วยสติสัมปชัญญะอย่าโมโหฮึดฮัดเกาแล้วก็ เป็นเหมือนกับผีสิงไปภาคหนึ่งเพียงแต่ว่าเพราะมันคันและต้องเกา เรียกว่า สติสัมปชัญญะจำให้ดีๆจะเรียกว่าสติอย่างเดียวก็ได้แต่มันต้องคู่กัน มีสติระลึกได้แล้วเอามายืนคุมเชิงอยู่เรียกว่าสัมปชัญญะ ขอให้ เข้าใจเรื่องหน้าที่คือธรรมะธรรมะคือหน้าที่ นั้นเมื่อต้องทำหน้าที่อะไรคอยนึกถึงธรรมะให้เป็นธรรมะไปเสียหมดอย่าให้เป็นสิ่งที่ ทำด้วยความจำใจไม่อยากทำเหนื่อยบ้างอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเป็นกรรมกรถีบสามล้อ ถ้ามันไม่อยากทำมันฝืนใจทำมันก็เหนื่อยเกือบตาย เป็นทุกข์เกือบตาย แต่ถ้ามันนึกว่าเป็นหน้าที่เป็นธรรมะที่เหมาะสมกับชีวิตและอัตภาพของเราแล้วเป็นธรรมะแล้วยินดีพอใจในธรรมะแล้วก็เป็นสุข อย่างนี้มันก็ถีบสามล้อเป็นสุขตลอดวัน จิตใจมันยืดหยุ่นได้ถึงอย่างนี้มันเปลี่ยนแปลงได้ถึงอย่างนี้ นั่นยายมีอะไรที่ต้องทำด้วยความอิจฉาระอาใจไม่อยากทำทนทุกข์ทรมานอยู่ในการทำนั่นมันผิดมันของคนโง่มันของคนไม่รู้ว่าธรรมะคือหน้าที่ แล้วมันก็ต้องทน ทรมานไปจนตายแหละ ส่วนอีกคนหนึ่งต้อนรับเอาได้เป็นธรรมะหมดก็พอใจหมดไม่ว่าจะต้องทำอะไรทำด้วยความพอใจเลยเป็นสุขหมด เรียกว่าเขาเป็นสุขอยู่ตลอดเวลา ทุกอิริยาบถ ที่ไหนทำหน้าที่ที่นั่นเป็นธรรมะ หน้าที่ในการหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง บำรุงกายก็ดี หน้าที่ในการระมัดระวังรักษาอนามัยก็ดีซึ่งจะต้องทำอย่างถูกต้องและพอใจนะ การที่ต้องคบหาสมาคมกันก็เหมือนกันทำให้ถูกต้องและพอใจหน้าที่มันก็สมบูรณ์เนี่ย ก็อาจจะเป็นฆราวาสโดยเฉพาะถึงพระก็เหมือนกันนะไม่แตกต่างอะไรกันนะ ถ้าไม่มีการทำหน้าที่มันก็ไม่มีธรรมะ ในโบสถ์นะที่ไม่มีการทำหน้าที่มีแต่สั่นเซียมซีหรืออ้อนวอนในโบสถ์นั้นไม่มีธรรมะ ที่กลางทุ่งนาที่ชาวนาไถนาอยู่เยอะๆนั่นกลับมีธรรมะ ธรรมะกลับไปมีกลางทุ่งนาแล้วก็ไม่มีในโบสถ์ที่มีแต่สั่นเซียมซี หรือไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่อะไร พูดได้อย่างนี้ นั่นขอให้ทุกคนรู้จักสิ่งที่เรียกว่าธรรมะคือหน้าที่ แล้วก็ทำให้เป็น หน้าที่เป็นธรรมะโดยสติสัมปชัญญะตลอดเวลา มันก็เลยเป็นสุขอยู่ตลอดเวลา จนไม่รู้จะเอาเงินไปซื้อความสุขอะไรที่ไหนเพราะว่ามันเป็นสุขแท้จริงเสียตลอดเวลาแล้ว เลยพูดได้อีกอย่างหนึ่งว่าความสุขที่แท้จริงไม่ต้องใช้เงินเลย แต่ความสุขที่แท้จริงมันทำได้อย่างนี้เกิดขึ้นในใจอย่างนี้โดยไม่ต้องใช้เงินเลย ยิ่งกว่านั้นมันแถมให้เงินเหลือ ผลงานที่ทำเกิดมาจากการทำงานทำหน้าที่มันก็เหลืออยู่นี่ เพราะมันไม่ต้องไปหาไอ้ความเพลิดเพลินที่หลอกลวงนะ ส่วนความเพลิดเพลินที่หลอกลวงหรือความสุขที่หลอกลวงนั้นต้องใช้เงินมากจนเงินไม่พอใช้ ถ้ามันทำไปด้วยกิเลสตัณหามันก็ไม่มีอิ่มจากพอมันก็ไม่มี เหลือมันไม่มีความสุขด้วยซ้ำไปถ้ามัน รู้สึกอย่างนั้น เป็นเรื่องของกิเลสตัณหามันไม่มีความสุขสงบเย็นมันก็มีแต่ อยากยิ่งยิ่งขึ้นไป จะเง้อหายิ่งยิ่งขึ้นไป เงินหมดแล้ว ก็ยังอยากอยู่ก็เลยต้องไปกู้ไปยืมต้องไปคอร์รัปชันต้องไปต่างๆเลยวินาศ พระพุทธเจ้าตรัสว่านิพพานนิพพานให้เปล่า เป็นของให้เปล่าไม่ได้คิดค่าคิดเงิน ก็หมายถึงทำจิตใจให้เยือกเย็น แต่หมายถึงสูงขึ้นไปนะสูงขึ้นไปปฏิบัติธรรมะสูงขึ้นไปจนไม่มีความรู้สึกกลัวกูของกูไม่มีกิเลส เอาละนี่เรื่องตอนแรกมันจบนะ หน้าที่ทางกายทางโลกมันจบโดยการทำอย่างนี้